สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล นะครับ วันนี้ก็มีพิธีบวงสรวงนะครับ เอ่อบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับ เอ่อหนองหงส์นะครับที่เขาทำ บันไดลงไปนะครับ ก็ สระหนองหงส์แห่งนี้นะครับ ที่น้องเชนฝันนะครับว่ามีผู้หญิงขึ้นมาจากน้ำนะครับ แล้วก็มาบอกว่า ไม่ให้จับปลานะครับ คือถ้าจับปลาแล้วจะ ไม่ให้เลขนะครับ ก็น้องเชนได้ ให้หนึ่งหกศูนย์นะครับ ปรากฏออกหกหนึ่งนะครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะแต่น้องเชนไม่ได้ให้ถ่ายนะครับ ก็อายนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ เอ่อเดี๋ยวจะน่าจะมีการจุดธูปนะครับเนาะที่หัวหมูนะครับ เอ่อเดี๋ยวแอดจะเอาตัวเลขมาฝากเพื่อน เอฟ ซี นะครับ ก็เผื่อท่านใดจะเอาไป ลุ้นรายวันก่อนนะครับ วันนั้นที่แอดจุดตรงศาลตรงประปานะครับ ก็ปรากฏว่าไปออกนอยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เพื่อน เอฟ ซี ลอง สำหรับท่านที่ชอบไปทางต่างประเทศนะครับก็ลอง เก็บไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ ก็จะเป็นที่ลอยกระทงในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับ ก็แปลกมากนะครับเมื่อก่อนนี้ปลาเยอะมากนะครับ แล้วพอจะมีการขุดลอก สระหนองหงส์นะครับ ก็จะมีการจับปลาขายบัตรอย่างเงี้ย ตอนดูในน้ำเนี่ยปลาเยอะมากนะครับสระใหญ่ขนาดนี้นะครับ แต่เพื่อน เอฟ ซี เชื่อไหมครับว่า พอน้ำแห้งเนี่ย คือไม่มีปลาเลยนะครับ คนมาซื้อบัตรจับปลานี่เยอะมาก แต่พอน้ำแห้งเนี่ย ไม่มีปลาเหลืออยู่เลยนะครับ คือไม่มีใครได้ปลานะครับ
เรียมมาจากร่อง ยำมงคลให้ตายเยมาจากบอนมาจากปริมาจากพนมพิโกนบานข้างวันทาระหังวันทามหาเตโชธรรมังวันทามหาเตโชสังฆังวันทามหาเตโชนโมสกัสสะนมัสสังกัสสะพระหังพุทโธ
ก็มามุงดูตัวเลขนะครับ เดี๋ยวก็จุดสอง สองสองอันนะครับ แต่เลขดันตรงกันนะครับ สักครู่นะครับธูปใกล้หมดแล้ว จุดธูปสองอันแต่เลขตรงกันนะครับเพื่อน เอฟ ซี ครับ กันนะครับเพื่อน เอฟ ซี ธูปสองที่คล้ายกันนะครับ เก้าห้าแปดนะครับเพื่อน เอฟ ซี ครับตรงตรงหัวหมูนะครับ แล้วอีกที่หนึ่งก็เป็นเลขเดียวกันนะครับ ตรงนี้ให้ไหม้ไหม้แค่ห้าแปดนะครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะ ดูนะฮะ ตรงนี้ไหม้แค่ห้าแปดนะครับคือไม่ไหม้แล้วดับแล้วนะครับ เก้าห้าแปดกับห้าแปดนะครับ เป็นเลขเดียวกันนะครับเพื่อน เอฟ ซี ก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ เผื่อท่านใดอยากไป เที่ยว เผื่อท่านใดอยากไปเที่ยวนอยเที่ยวอะไรก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับเนาะ อ่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามครับ